สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้อันนี้จ้ะ บักผีผ่วนมาเนี่ย พอดีพี่สาวมาจากหนองคายแล้วจ้ะ ลาวเอาอันซื้อบักผีผ่วนมาฝากเนี่ย บ่ได้กินแล้ว 2-3 มื้อแล้ว ยังบ่ได้กิน เริ่มดำแล้ว แต่ว่ามันมีทั้งหน่วยสุก อันนี้หน่วยสุกมันเด้อจ้ะ นี่ คนไทยอาจจะเรียกอะไรนะ นมวัวเหรอ ใช่ไหม นี่ หน่วยสุก อันนี้หน่วยดิบมันจ้ะ แต่แล้วแต่คนมักเนาะ หน่วยสุกมันก็จะออกหวานๆ เปรี้ยวๆ เนาะ เดี๋ยวจะบีให้เบิ่ง สำหรับคนไทยเนาะ ลางคนอาจจะบ่เคยเห็น เนี่ย ปอกเปลือกมันออกนะคะ เห็นไหม เห็นไหม นี่ แล้วก็จะปอกเปลือกมันออก อย่างนี้ ปอกเปลือกออก บักผีผ่วนมันเกิดในป่าเนาะ ต้นมันจะใหญ่เป็นเครือนะ เกิดอยู่ในป่าแถวอีสานเนาะ จะมีเนาะ เดี๋ยวนี้มันป่าไม่ค่อยมี มันก็หากินยากแล้ว แล้วก็มากินกับน้ำจิ้มพริก พริกน้ำปลาเนี่ย มันจะเป็นเม็ดๆ เนาะ อ่ะ เป็นเม็ดๆ อันนี้ก็คือกลืนได้ทั้งเม็ดนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็ถ่ายออกมา ขออนุญาตพูดไม่สุภาพ แต่ถ้าคนไหนกลัวก็กินยากอยู่นะ เพราะว่ามันต้องกินทั้งเม็ด แต่เม็ดมันใหญ่อยู่นะ เม็ดมันใหญ่อยู่ ไม่น่าจะตกลงไปในกระเพาะเราได้ เอาอันนี้ เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวจะปอกให้ดู แล้วก็เอามีดปอกแบบเนี่ยจ้ะ ถ้าลูกที่มันดิบเนาะ เราจะปอกออกอย่างนี้ ปอกออก ปอกเปลือกข้างนอกที่มันเป็นเขียวๆ อะจะออก เนี่ย ปึ๊บ ใช่ไหม จริงๆ เอาไปตำก็ได้นะ ถ้ามีเยอะ แต่ว่ามันไม่เยอะไง อันเนี้ย ตำก็อร่อย แต่ลูกอันที่ดิบมันอะ เนี่ย เม็ดมันจะเป็นสีดำ เห็นไหมคะ เนี่ย เม็ดมันจะเป็นสีดำ เนี่ย เขาถึงเรียกนมวัว แล้วก็เอามาจิ้มพริกน้ำปลา ลองชิมดิ มันมีแต่เม็ด รสชาติมันจะเปรี้ยวอมฝาด ฝาดนิดนึง อร่อย มันจะเปรี้ยวๆ อ่ะ กินเหมือนเป็นของเปรี้ยวอ่ะ ถ้าเป็นลูกดิบมันนะ ถ้าบางคน กลัวมันติดหรือว่ากลัวมันลงไปในไส้ติ่งก็ ไม่ต้องกลืนเคี้ยวกินแต่น้ำมันแล้วก็คายเม็ดมันทิ้งแต่ ข้าวฟ่างจะกินเลย เพราะว่า ข้าวฟ่างตัดไส้ติ่งทิ้งไปแล้วเพราะว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบตั้งแต่ ตอนทำงานปีแรกปีที่1ปีที่2ผ่าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดูอีกเม็ดหนึ่งเห็นไหม โดยส่วนตัวลูกสุกก็ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ชอบกินลูกดิบมากกว่า นี่นะ พอปอกออกอย่างนี้นะ ข้างในมันก็จะแข็งๆหน่อย เป็นผลไม้ป่านะ คนไทยบางคนอาจจะไม่เห็นปกติถ้าแถวอีสานอะหน้าฝนเนาะมันจะขึ้นก็จะขายอยู่ข้างทางเป็นพวงๆอ่ะ นี่ อร่อยค่ะ ตอนเด็กๆอ่ะชอบไป หากับแม่เนาะ ใช้ได้อร่อย ไปถึงบ้านเลยไม่ได้กินนานละ <sighs> นี่นะ เดี๋ยวจะกินต่อสำหรับวันนี้คลิปยาวแล้วนะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะตามไปเยี่ยมบ้านสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ